กล้ามเนื้อนอกจากไข่ฟรีของกล้ามเนื้อแล้วมันทําให้กล้ามเนื้อทุกกล้ามมันค่อยๆผ่อนคลาย,ายกลางคืนจะหลับสบายนะครับทนะีน,นี้การทาอย่างนี้ได้ประโยชน์อย่างไงหนึ่งเพเิ่มรูปเล็กสมองทําให้ความจําเสื่อมน้อยลงในฝรั่งมันเอาไปวิจัยเลยว่าขนาดทาอย่างที่หมอทําให้ดูคือกามือแบมือเนี่ยมันจะลดเอนไซมอร์ลดความจําเสื่อมได้สี่สิบเปอร์เซ็นต์ปวดต้นคอปวดหลังปวดไหล่ปวดเอวที่เราใช้ลายใช้โทรศรัพท์เยอะ จะค่อยค่อยหายไปปวดหัวเข่าจะดีขึ้นกรลังทุกการทำงานปลอดหัจทํางานเต็มที่ขึ้นหลับสบายลองทํอดูเปิดทีวีกินข้าวเย็นเสร็จแล้วนะเปิดทีวีดูเป็นเพื่อนยกแขนขึ้นกํามือปล่อยแขนลงมาแบมือย่อเข่าขึ้นกํามือลงแบมือย่อเข่าขึ้นกํามือลงแบมือย่อเข่าได้ไหมขึ้นกําลงแบย่อเข่าทำแบบสบายๆแบบไม่มีแรงของคนแก่ทั้งหลายหมอแนะนําสําหรับคนสูงอายุ ให้ทำอย่างนี้เป็นการขึ้นไหวร่างกายที่ดีขึ้นกรรมลงไปย่อเขาทุกกล้ามเนื้อจะทํางานหมดเลยคก็คือหลับสบายนะฮะทำนานเท่าไหร่สี่สิบนาทีดีที่สุดถ้ามีแรงใจมากกว่านั้นก็ไม่ว่าเลยนะครับมนาะลองดูนะครับ,ครบแค่นี้เองนะ